คุณผู้ชมครับสลับมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยต้องบอกว่าโอ้โหคนร้ายในใจร้ายเหลือเกินนะฮะตัดกุญแจของหลวงพ่อท่านอายุ94ปีแล้วไปขโมยเงินในกุฏิออกไปครึ่งแสน
โอ้โฮ
แต่โธ่ยังใจดีเก็บเอาไว้ให้สัก 40,000 หน่อยแต่เอาไปครึ่งแสนแหละนะครับนะฮะวงจรปิดหน้ากุฏิของหลวงตาครับบันทึกภาพเหตุการณ์เมื่อวานตอน
อืม
10:14 น.ผู้ชายคนนี้นี่ใส่เสื้อลายสก๊อตมาที่ประตูของกุฏิแล้วก็ใช้ อุปกรณ์บางอย่างงัดกุญแจประตูแต่ไม่สำเร็จจนเขาไปเอาเครื่องเจียน่ะมาตัดสายอยู่จนขาดจากนั้นก็เปิดประตูเข้าไปใช้เวลา 3-4 นาทีแล้วก็เดินออกไปเข้าไปตอน 10:14 น.ออกมาตอน 10:18 น.แต่เห็นที่วงไว้ใช่ไหมที่มือ
ค่ะ
เงินฮะ
โอ้
มีเงินอยู่ที่มือข้างซ้ายแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกไป แหม่แต่วงจรปิดมันชัดครับ นะรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นมีโอสีเหลืองทะเบียน1662ลพบุรีตำรวจตามให้ได้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดตะวันเย็นตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงที่ลพบุรีเมื่อวาน หลังเกิดเหตุตำรวจโคกสำโรงลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุบริเวณด้านหลังวัดเป็นกุฏิห้องแถวชั้นเดียวของหลวงตาทองสุขประวัติอายุ94ปีพระลูกวัดก็นั่งรอตำรวจอยู่หน้ากุฏิแล้วก็ให้คุณตำรวจดูร่องรอยที่ถูกงัดแงะเข้าไปนะตัดสายยูเข้าไปข้างในนะฮะทีนี้ คือด้านในเนี่ยหลวงตาเขาเก็บตู้เย็นเอาไว้แต่เป็นตู้เย็นที่ไม่ได้เอาไปแช่ความเย็นมันไม่ได้ใช้งานแล้วคุณตาก็เลยดัดแปลงมาใส่ของที่มันมีค่าแทน
ค่ะ อา
นะฮะเป็นกระตงกระติกน้ำและเอาไปซ่อนเงินสดในตู้เย็นแบบนี้ครับไม่รู้คนร้ายเขารู้ได้ยังไงหลวงตาเล่าว่า2วันก่อนเพิ่งถูกคนร้ายงัดกรงหน้าต่างเข้ามาเป็นกรงเหล็กที่หน้าต่างพยายามลักทรัพย์แต่ไม่สำเร็จหลวงตาเห็นท่าไม่ดีก็เลยจ้างช่างเอาปูนมาโบกปิดหน้าต่าง แต่ ก็ไม่ไหว
อืม
มาโดนงัดประตูแทน
โอ้โฮ
คนร้ายมางัดประตูกุฏิแทนครับตอนหลวงตาออกไปข้างนอกพอหลวงตากลับมาถึงพบว่ากระติกที่ซ่อนเงินที่อยู่ในตู้เย็นถูกยกออกมาวางไว้ที่พื้น
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าเอาเงิน100,000เอาไว้ที่นี่
อา
ปรากฏว่าหายไป 55,000 เหลืออยู่
ค่ะ
45,000 ไปฟังหลวงตาหน่อยครับ
ไป50,000 55,000
เขางัด2 วันนี่เหรอ
2 วัน
วันแล้วอะไรไปไม่ได้
วันแรกเอาไอ้วันนี้เอาไม่ได้แต่ไอ้ผลก่อนมันทิ้งแล้วเอาไปได้นั่นแต่ตังค์มันอยู่นี่โยม
เนาะ จ้า
ตังค์อยู่ในตู้นี่มันก็งัดพังหมดเลยมันเอาไป55,000ตังค์มันตังค์แสนนี่มา
ครับ
มันเหลือห้า
ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระท่านเก็บเงินสดเอาไว้ ในกุฏิเยอะคือพระท่านไปกิจนิมนต์เนาะ
ค่ะ อืม
ญาติโยมก็จะถวายเงินมาแหละ
ก็มีปัจจัยใส่ซองค่ะ
เป็นเรื่องปกติของการเป็นพระอะไรแบบเนี้ยนะแต่ก็แนะนำว่าพระต่างๆต้องเอาเงินไปฝากธนาคารดีไหมจะได้ปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
นะครับตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดทราบตัวผู้ก่อเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วชื่อนายสุทัศน์เลิศใจอายุ60ปีครับก่อนหน้านี้เคยมาอยู่ที่วัดเคยมาช่วยงานวัดนานนับปี เนื่องจากเคยมีญาติมาบวชที่วัดนี้ก็เลยรู้ความเคลื่อนไหวแล้วรู้ว่าหลวงตาสุขเนี่ยมีเงินสดเก็บไว้ในกุฏิเยอะ
โอ้โฮ
เพราะเคยมาอยู่ที่วัดนี้
คนใกล้ตัวนี่เอง
แล้วอาศัยที่หลวงตากับพระกับเณรไปทำวัดเช้าคือไปสวดมนต์ที่โบสถ์อ่ะก็เลยแอบย่องเข้ามาขโมยไง
ค่ะ อืม
นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีโอ้โห มากินข้าววัดแต่สุดท้ายมาขโมยเงินของพระในวัด
นะเดี๋ยวรอตำรวจตามเรื่องนี้กันต่อ
ครับ